ขอน้อมน้อมในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นบรมครูของเราเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย กราบพระว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกๆรูปเจริญสุขเจริญธรรมมายังคุณญาติคุณโยมผู้ใฝ่ในธรรม หรือนักปฏิบัติทั้งหลาย ผู้เห็นวัฏฏะสงสารเป็นสิ่งที่ไม่โสภาสถาพรอะไรและเป็นสิ่งที่ ไม่ควรมายึดถือยึดมั่นยึดติดอะไรกับสิ่งที่เรามายึดมาถือมาอาศัยในร่างกายนี้นะวันนี้จะพูดถึงเรื่องสภาวะจิต ขณะปฏิบัติอยู่ในปัจจุบันธรรมนี้ในสิ่งที่เห็นมันเกิดมันดับในความคิด ในสิ่งที่จิตตสังขารมันปรุงมันแต่งทุกเรื่องทุกราวนะ พวกนี้นะนะมันคิดเองนะ มันเกิดเองหมายความว่าจากสิ่งที่มันไปเรียนรู้มา ภายนอกนั้นทางด้านตานะตาไปเห็นรูปเกิดความ พอใจไม่พอใจเกิดการกระทบทางตาเรียกว่าผัสสะไปกระทบเรียกว่าอายตนะ ไปกระทบสิ่งที่เห็นเป็นวัตถุข้าวของ หรือของมีค่าหรืออะไรก็ตามแต่ที่เราไปเห็นมาไม่ว่าคนสัตว์บุคคลทั้งหลาย ที่เราไปกระทบนี่มันเกิดจากเหตุจากปัจจัยผ่านอายตนะทั้งหมดดังนั้นมันไม่ได้มีสาเหตุอะไรมากมายไปจากนี้นะ เพราะจิตตสังขารนี่มันคิดเองแล้วมันก็เกิดเองนะไม่มีใครไป ให้มัน เกิดมาเองโดยที่เราจะไปบังคับบัญชามันได้นะ มันตามเหตุตามปัจจัยของมันนะมันจะคิดอะไรมันก็คิดเลยนะมันไม่เกี่ยวเพราะมันมันมีเหตุ ที่มันต้อง คิดเพราะสาเหตุจากสิ่งที่หลวงพ่อว่านะจากการสัมผัสทางตานี่แหละมันเอาตัวนี้มาเป็นตัวอย่างเอาตัวนี้มาเป็นบรรทัดฐาน ในทางการเรียนรู้เพื่อออกจากกองทุกข์นี้นะเพื่อออกจากกองทุกข์นี้เอ๊ะ ดังนั้นเมื่อเพื่อออกจากกองทุกข์นี้แล้ว เราก็ไม่ต้องสนใจอะไรหรือเชื่ออะไรมันนะมันผุดเองมันเกิดเองมันไปเองมันมาเองนะไม่มีอะไรทั้งสิ้นเลยเห็นไหม นี่เห็นเท่านี้ก็เข้าใจแล้วว่าเออทุกอย่างนะมันเป็นธรรมชาติจริงๆนะ ธรรมชาติเวลาลมมาก็มาเวลามันไม่มามันก็นิ่ง เวลาลมพัดมามันก็เย็นเวลาไม่พัดมามันก็ร้อนตามเหตุตามปัจจัยของมันเหมือนความคิดนี่แหละ บทมันจะคิดมันก็คิดไปเลยนะไม่ได้บอกว่ามึงต้องคิดนะวันนี้มึงต้องไม่คิดนะเออมันคิดมันเอง แล้วมันก็ผุดขึ้นมาเองเหมือนกับเราเห็นสิ่งที่มันผุดขึ้นมาในปัจจุบันธรรมนี่แหละ พอมันผุดความคิดเอาสัญญาเก่าๆนะมาจำมาได้มาหมายมารู้เอาสิ่งที่ผ่านมาในอดีตหลายเรื่องหลายราวหลายสิ่งหลายอย่าง ตั้งแต่เด็กจนผ่านมาจนเฒ่าจนแก่ตามวัยตามอายุนะตามเหตุตามปัจจัยของมันอันไหนที่มันแรงหน่อยมันก็เอามาคิดบ่อยหน่อย อันไหนที่มันเบาหน่อยหรืออันไหนที่มันไม่ได้ติดในความรู้สึกเราเราก็จะลืมเลือนไปเลยอย่างนี้เป็นต้นดังนั้นก็ไม่ต้องสนใจอะไรมันวะ มันจะไปมันจะมามันจะคิดหรือมันจะคิดมันจะผุดขึ้นผุดลงผุดไปผุดมาตามธรรมชาติของมันล้วนๆเราไม่มีหน้าที่ที่จะเข้าไปยุ่ง ไปเกี่ยวอะไรไปบังคับบัญชาอะไรมันนะ เพราะเรื่องนี้มันเป็นธรรมชาติล้วนๆอย่างทุกคนบอกว่าให้เห็นตามความเป็นจริงร่างกายสังขารนี้นะให้เห็นตามความเป็นจริง ว่ามันเสื่อมจริงๆมันสลายจริงๆนะ อืมโดยมีตัวอย่างนะตอนนี้เราเป็นหนุ่มนะ เรายังไม่เห็นนะ ความแก่ในตัวเรา ว่าเวลามันหมดเรี่ยวหมดแรงเป็นยังไงแต่เราก็เห็นตัวอย่างกับพ่อกับแม่ นะกับญาติพี่น้องที่เป็นคนเฒ่าคนแก่นะ เวลาไปเวลามาเวลาจะลุกก็ร้องโอดโอยอันนี้ใช้ปัญญาพิจารณาวิเคราะห์ดูเลยนะ เออวิเคราะห์ดูแล้วเออทุกอย่างในร่างกายมันเสื่อมมันสลายจริงๆเหมือนพระพุทธเจ้านะเหมือนพุทธองค์เวลาออกไปข้างนอกนะ ครั้งแรกนะชนะเนี่ยพาออกไปท่องเที่ยวนะไปเจอคน คนเกิดนะไปเห็นคนเกิดนะ พอเห็นคนเกิดเอ้ามีมีคนเกิดด้วยเหรอนึกว่ามีแต่หนุ่มแต่สาวนะนะพอไปเห็นคนเกิด เกิดมาก็มีเด็ก เออ วันนี้ไปเห็นเด็กเกิดร้องแว่แว่เพื่อนก็ยังถามว่านั่นคือใครชนะก็ตอบว่า เป็นคนเกิดนะเด็กที่มันเกิดมา เออตอนแรกตถาคตคิดว่าจะไม่มีเด็กมีคนเกิด ทีนี้ไปเห็น วันที่สองก็ออกไปอีกไปท่องเที่ยวก็ไปเห็นคนแก่นะอ้าวมีคนแก่ด้วยเหรอทำไมมีแต่คนหนุ่มคนสาว ในเวียงในวังของเรามีแต่คนหนุ่มคนสาวเออ ในเวียงนั้นในวังของเรามีแต่ คนหนุ่มคนสาวผิวพรรณดีหน้าตาดีสนมเป็น หมื่นเป็นหมื่นสองหมื่นสามหมื่นอย่างนี้สนมมีแต่คนสวยๆขนาดนะ ไม่เห็นเลยคนแก่มีแต่การล้อมลำทำเพลงนะ เพื่ออะไรเพื่อที่จะให้พระพุทธพระพุทธเจ้านี่ครองครองครองความเป็น โยมนะครองความเป็น ปุถุชนนะเพื่อที่จะ เป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่เออเป็นผู้ที่ยิ่งยิ่งใหญ่เป็นนักรบที่ยิ่งใหญ่ถ้าเป็นนักรบก็คือชนะหมดทุกอย่าง แต่พุทธเจ้าไม่เป็นอย่างนั้นนี่นี่เท้าความไม่ฟังนะไปเห็นคนแก่ นะโอ้มันมีคนแก่ด้วยเหรอเพิ่นว่า พอไปเห็นคนแก่ก็เข้ามาอีก นะเข้ามาอีก คืนที่สามก็ไปอีกไปเห็นคนเจ็บอีกเห็นไหมน่ะเห็นคนเจ็บนะ ไปเห็นคนเจ็บทีนี้พอคืนที่สี่ ไปเห็นคนตายเออเอ้า ทั้งคนแก่คนเจ็บคนตายมีด้วยเหรออย่างนี้ ถ้ามีด้วยอย่างนี้อ้าวทำยังไงเราเราจะหนี ความเกิดความแก่ความเจ็บความตายไปได้ทีนี้มันมีเหรอเออความเกิดแก่เจ็บตายมันมีเหรอ มันมีด้วยเหรอเออมันน่าจะมีความเกิดแก่เจ็บเพราะตอนนั้นยังไม่มีใครรู้จักว่าพระนิพพานเป็นเป็นยังไง เห็นแต่คนตายคนตายแล้วก็แล้วไปน่ะนะ เออไม่รู้คำว่าพระนิพพานเป็นยังไงเพราะตอนนั้นมันต้น ต้นพุทธกาลนะยังไม่มี สิ่งที่ว่าเกิดแก่เจ็บตายหรือยังไม่เห็นคำว่าร่างกายนี้มันเสื่อม เออเห็นแต่มันเฒ่ามันแก่ปัญญาธรรมยังไม่เกิดเพราะไม่มีคนรู้แจ้งในสิ่งนั้น ดังนั้นพุทธองค์จึงหาวิธีการว่าทำยังไงจะหนีพ้นสิ่งนี้มยุตมา มัน มนุษย์ยูทั้งสี่นะเขาเรียกว่า อ่าเทวทูตทั้งสี่นะเทวทูตทั้งสี่นะไม่ใช่มนุษย์ยูนะเทวทูตทั้งสี่ก็คือเกิดแก่เจ็บตายนี่ทำยังไงเราจะหนีพวกนี้ได้นะดังนั้นเพื่อนก็เลยออกไป บำเพ็ญเพียรข้างนอกนะ อืมขี่ม้า กันทกาออกไปนะฉันน่าเป็นผู้พาไปนะพาไปฝั่งแม่น้ำมโนชาพวกอะไรนะอืมจำได้หรือเปล่าเนรัญชราอะไรนะ <laughs> หลวงพ่อก็จำไม่ค่อยได้มันนานแล้วนะเออก็ไปตามเหตุตามปัจจัยมันเห็นไหมอ่ะ เพื่อหนีสิ่งนี้นะเออดังนั้นก็ เราก็ไม่ควรที่จะ มายึดมาถือมาติดในร่างกายนี่นะแม้แต่ร่างจิต ที่มันคิดมันปรุงไปมันแต่งไปแล้วก็ไม่ต้องไปสนใจมันนะ อย่าไปเชื่ออย่าไปลงรายละเอียดว่าเป็นเราเพราะเชื่ออะไรไม่ได้เลยนะ ร่างกายนี่เชื่ออะไรไม่ได้เลยความคิดก็เชื่อไม่ได้พูดไปพูดมาคิดไปคิดมาอยู่นะทั้งวันเห็นไหม มันคิดมันพูดมันทั้งวันทีนี้เราก็พิจารณาลงลงไปว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นแล้วสิ่งนั้นต้องดับไปเป็นธรรมดาไม่ว่าจะความคิดที่ไม่มีเจ้าของความคิดมันไม่มีใครบังคับบัญชามันได้ความคิด มันก็คิดไปเกิดเกิดมาเองแล้วก็ไปเองคิดมาเองไปเองมัน ทำอะไรกับมันไม่ได้เลยมันคือธรรมชาตินะ เรามีหน้าที่แค่รู้ธรรมชาติอย่างเดียวนะ อย่างอื่นไม่ต้องไปสนใจรู้ธรรมชาติอย่างเดียวคือจบนะ ดังนั้นแล้วให้เข้าใจว่าอะไรที่เป็นธรรมชาติก็ตามแต่ในโลกใบนี้ล้วนแล้วแต่เสื่อมล้วนแล้วแต่สลายไปเป็นธรรมดาเกิดมาก็ต้องมีการพลาดพลาดมีการจากจากของที่เรารักของที่เราชังของที่เราเกลียดของที่เราสงสาร ไม่ใช่ว่าพ่อแม่พี่น้องญาติทุกคนจากกันหมดวันนี้เตรียมพร้อมจากหรือยังวันนี้เตรียมพร้อมลากันไว้หรือยังลาชาตินี้คือลาในชาติสุดท้ายนะ ไม่ใช่ลากันแล้วจะไปพบกันใหม่นะไม่มีนะไม่มีการสืบต่อต่อไปนะ ต้องหยุดการไป ต้องหยุดการเกิดอีกนะ ทำไมมันจะหยุดการเกิดได้หลวงพ่อนะ ในเมื่ออารมณ์ทุกอย่างยังมีอยู่อารมณ์ทุกอย่างหลวงพ่อบอกว่ามันเป็นธรรมชาติ เรารู้เห็นตามความเป็นจริงแล้วเขาจะจางคายออกนะให้ปัญญาเขานะ เรา เห็นจริงว่ามันไม่มีเราจริงๆเขาก็จะยอมเขาก็จะละออกเขาก็จะปล่อยวางออกอย่างนี้เป็นต้น ดังนั้นไม่ต้องสนใจอะไรนะเออไม่ต้องสนใจอะไรปฏิบัติอย่างนี้ถูกทางแล้วไปเรื่อยๆเรื่อยๆไม่ต้องสนใจ ไม่ต้องเอาอะไรเข้ามารูปนามขันธ์ห้านะมันอยู่ที่ปัจจุบันธรรมนี่แหละนะเกิดดับนะ ขณะที่จิตไม่เห็นความคิดนะมันคือนามมันคิดมันก็หายไป มันคิดมันก็ดับไปมันคิดมันก็ว่างไปเห็นไหมอยู่อย่างนั้นเรื่อยไปคิดไปบ้างไปคิดไปดับไป ไม่มีเจ้าของคิดไม่มีเจ้าของที่จะมาบอกว่ามึงต้องคิดไม่มีเจ้าของที่ว่าเองต้องคิดทั้งวันไม่มีเจ้าของมาบอกว่าเองต้องหยุดคิดมันผุดมาผุดไปคิดไปคิดมาของมันอยู่ทั้งวี่ทั้งวันถี่เข้าถี่เข้า จนไม่มีเรื่องจะคิดเดี๋ยวมันก็หมดไปเองนะ จนเรื่องเก่าๆที่เราไม่นำมาอันใหม่มันไม่นำเข้ามามันสลัดออกสลัดออกสุดท้ายมันก็มีแต่อันเก่าอันเก่าอันเก่าเป็นอดีตหมดเป็นอดีตหมดสุดท้ายปัจจุบันมันมันก็ drop ลง drop ลงสั้นลงสั้นลงก็เหลือแต่ความว่าง คิดปุ๊บก็ดับปั๊บคิดปุ๊บก็ดับปั๊บเหลือแต่ความว่าง คิดอะไรต่อไปมันก็ไม่เป็นเรื่องเป็นราวคิดอะไรต่อไปสุดท้ายมันไม่มีเรื่องราวที่จะให้มันมาคิด สิ่งที่มันเห็นก็เห็นเป็นธรรมชาติมันก็ปลดก็ปล่อยมันก็วางกันออกไป ไม่สนใจสิ่งที่มันคิดไม่สนใจสิ่งที่มันปรุงจากจิตตะสังขารที่มันคิดมันปรุงมันพูดมันหาเรื่องหาราว สรรหามาหาความดีหาความชั่วหาสิ่งที่เป็นกุศล หาสิ่งที่เป็นกุศลมาเพื่อจะทำลายหัวใจดวงนี้ให้มันเกิดความทุกข์ทีนี้เราไม่สนใจมันแล้วอะไรจะเกิดก็ช่างหัวมันมันจะนำพาอะไรมาก็ช่างหัวมันมันจะเอาสิ่งดีไม่ดีให้เราก็ช่างมันมันคือธรรมชาติธรรมชาติของมันก็ถือว่ามันเป็นเรื่องของมันความคิดก็เป็นเรื่องของของของความคิด ถึงจิต เป็นผู้อาศัยรู้จากความคิดจิตตสังขารอาศัยรู้จากอารมณ์เรียกว่าจิตอาศัยรู้ทุกเรื่องทุกเรื่องที่คิดไปมันรู้หมดแต่ตัวรู้นี้มันไม่เกี่ยวอะไรกับธรรมชาติในหัวใจมีความสุขความทุกข์ มีความสุขความทุกข์อย่างนี้ไม่สนใจอะไรมันอีกแล้วนี่แหละคือการแก้อารมณ์ในปัจจุบันธรรม นะไม่ใช่ไปนั่งเอาไม่ใช่ไปเพ่งเอาไม่ใช่ไปจ้องเอา ใครทำเอาเพ่งเอาจ้องเอาคิดที่จะทำเรียกว่าตัณหาความอยาก เมื่อความอยากเข้าไปเหมือนพระอานนท์เมื่อความอยากไปแล้วทีนี้มันวางไม่ได้ เพราะมันมากเกินไปนะปฏิบัติธรรมถ้ามีอยากไม่มีได้ปฏิบัติธรรมแบบทิ้งเสียเทียเสียเหมือนเทน้ำทิ้งจะใหม่ก็ทิ้งจะเก่าก็ทิ้งเรียกว่าความคิดจะคิดใหม่คิดเก่าก็เททิ้งไปหมดนะไม่สนใจมันอย่างนี้มันก็จบเห็นไหม <laughs> เออมันไม่ได้ยากอย่างที่คุณญาติคุณโยมคิดนะผุดขึ้นผุดลงผุดมาผุดไปในความคิดนี่ไม่มีใครเป็นเจ้าข้อเจ้าของความคิดแม้แต่นิดเดียวบังคับบัญชามันก็ไม่ได้มันคือธรรมชาตินะ ธรรมชาติล้วนๆคือความคิด นี่จะเอาอะไรกับธรรมชาติเวลาลมมาก็รู้มันลมมามากระทบกายก็เย็นก็รู้ว่าจากรู้ว่าเย็น เวลามันไม่มามันมันร้อนก็รู้ว่ามันร้อนลมไม่มาก็ช่างของมันไม่ใช่เวลาลมไม่มาแล้วจะบอกว่าลมเอ๋ยจงมาเถอะลมเอ๋ยจงมาเถอะนี่เป็นเป็นการคิดการปรุงการแต่งเรื่องราวไปข้างหน้านะ อดีตอนาคตน่ะ มันเป็นเรื่องที่ไม่แน่นอนปัจจุบันนี่เป็นของที่แน่นอน ผ่านทั้งอดีตผ่านทั้งอนาคตคือปัจจุบันนะไม่เกี่ยวอะไรกันทั้งสิ้นดังนั้นอดีตมาอนาคตมาก็ช่างหัวมัน ลงสู่ปัจจุบันเกิดดับอยู่ตลอดเวลาอย่างนี้เป็นต้นเห็นไหมล่ะถูกต้องไหมอย่างนี้ถ้าทำอย่างนี้มันจบนะ เออไม่ต้องไปสนใจอะไรมาแล้วต่อไปสภาวะทำอะไรจะเกิด ก็ปล่อยมันไปเถิดปล่อยมันไปเถิดดูมีหน้าที่ดูรู้อย่าไปทุกข์กับสิ่งที่มันเกิด เอาหลวงพ่อทุกวันนี้ก็ยังทุกข์อยู่เอามันทุกข์ ดูดีๆนะลูกหลานทั้งหลายมันทุกข์มันทุกข์ไม่ใช่เราทุกข์เห็นไหมล่ะเออก็บอกมันอยู่มันไม่เชื่อเลยหลวงพ่อก็ช่างมันสิเชื่อไม่เชื่อแล้วก็ดูมันไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็เชื่อเราเอง เออให้ปัญญาไปเรื่อยๆให้ปัญญาไปเรื่อยๆอย่ายึดอย่าถืออย่าเอามาคลองนะแต่สิ่งที่เป็นเรามันก็ค่อยรู้แล้วก็ค่อยวางไปค่อยๆปล่อยไป อืมเดี๋ยวมันปล่อยไม่ต้องรีบไม่ใช่พูดคำเดียวไม่ใช่เรามันจะยอมปัดโถมันคลองจิตคลองใจเรามานี่กี่กับกี่กันกี่พุทธันดรแล้วจะพูดคำเดียวบอกว่าไม่ใช่เราให้มันยอมแต่ว่าพูดหลายๆครั้งเหมือนอุตปาทิวิชาเกิดขึ้นกับเราอุตปาทิปัญญาปัญญาเกิดขึ้นกับเราอุตปาทิวโรโกสิ่งที่เราไม่รู้ไม่เคยเห็นก็เกิดขึ้นกับสิ่งที่เราเห็นเรารู้ในความเป็นจริงอยู่ตลอดเวลาอย่างนี้เป็นต้นดังนั้นนะ ไม่ต้องสนใจอะไรวนไปวนมาคิดไปคิดมา ปัญญาเกิดอยู่ตลอดเวลาผุดขึ้นก็รู้ว่ามันผุดเวลามันคิดขึ้นก็รู้ว่ามันคิดเวลามันดับก็เห็นแค่มันดับไม่ต้องไปลงรายละเอียดอะไรเพราะมันไม่มีเจ้าของความคิดความคิดคือธรรมชาติอย่าไปยุ่งไปเกี่ยวอะไรกับมันปล่อยมันไปตามธรรมชาติแค่นี้เองนะไม่ต้องไปสงสัยอะไรให้มันมากมายเออฟังแล้วก็ทำตามฟังแล้วก็ปฏิบัติให้มันเข้าใจ แล้วมันจะเบาแล้วมันจะคลายแล้วมันจะปล่อยวางออกเองนะออกเองไปหมดไปหมดไม่เหลืออะไรแล้วนะอย่างนี้ นี่แหละเขาเรียกว่ามันมีแค่นี้ระหว่างจิตตสังขารที่คิดพี่ปง ลงไปสู่หัวใจนะหัวใจคือมโนวิญญาณเกิดความรู้สึกว่า เย็นว่าทุกข์ว่าถูกว่าไม่สุขว่าไม่ทุกข์ว่าไม่สุขอย่างนี้เป็นต้นนะไม่ต้องสนใจแล้วแล้วต่อไปนะปล่อยเขาทำงานต่อไปอืมเขาจะทำอะไรก็ให้เขาทำไป ถ้าเขาอยู่เฉยๆก็ปล่อยเขาอยู่เฉยๆถ้าเขาว่างก็อยู่เขาว่างไปถ้าเขาพิจารณาทำในการละการวางเวลาน้ำหูน้ำตาเขาแตกก็ปล่อยเขาแตกไปก็ดูมัน อ่าไปเออไม่เกี่ยวอะไรสภาวะนี่ปล่อยมันไปเมื่อมันเห็นมันจะเกิดปิติเมื่อมันเห็นมันก็จะเกิดสุข นะเมื่อมันเกิดปิติเมื่อมันเกิดปิติเมื่อมันเกิดความสุขมันก็จะมีน้ำหูน้ำตาในการที่มันไม่เอาอะไรแล้วการเกิดแต่ละครั้งมันทุกข์เหลือเกินมันเอ่ยออกมามันเองอย่างนี้น้ำหูน้ำตาก็จะพร่างพรูออกมาเลยเห็นไหมนะพร่างพรูออกมายอมรับสิ่งที่มันเป็นจริงตามธรรมชาติอย่างนี้เป็นต้นนะต่อไปเขาก็จะกลางคายต่อไปเขาจะดับเขาจะร้องให้มันร้องไป เออปล่อยมันร้องไปเมื่อมันเห็นแล้วมันบอกว่าโอ้ตัวเราเนี่ยโง่มายึดมาถือร่างกายโง่มายึดอารมณ์ความรู้สึกความว่าสุขคำว่าทุกข์โง่มายึดญาติพี่น้องโง่มายึดเอาสิ่งที่ไม่ใช่เราแม้แต่สิ่งที่เราว่าเป็นลูกเป็นหลานเรามันยังไม่เป็นเลยสุดท้ายมันตายจากกันไปไม่มีใครมายึดมาถือมาครองมันแม้แต่คนเดียวยศลาภใหญ่โตขนาดไหนสุดท้ายมันตายทิ้งยศทิ้งลาภไปไม่เห็นมันคงทนถาวรอยู่ในในโลกนี้เกินห้าร้อยปีเลยนะเออมันจะคงทนอยู่แค่ประเทศของเราแหละใครทำความดีเออมันก็จะคงทนอยู่แค่นี้แหละอืมต่อไปมันก็จะหายไปเองมันไม่ถึงหมื่นปีหรอกแค่พันปีเนี่ยคนก็เริ่มลืมแล้วมันไม่เหมือนความดีของพระพุทธองค์ความดีของพระพุทธองค์ก็อยู่ได้แค่ห้าพันปีสุดท้ายมันก็หายไปหมดเห็นไหมก็เหลือแต่พุทธเจ้าองค์ต่อไปจะมาพูดถึงในสิ่งที่เป็นพระโคดมมาเกิดเป็นพระพุทธเจ้าองค์ที่สี่เราก็รู้ตามมา อืมรู้ตามมาพระโคดมก็บอกว่าองค์แรกเกิดชื่ออะไรเราก็รู้ตามนั้นเห็นไหมต่อไปมันก็จะหายนี่มันเป็นอนิจจังหมดแล้วเราจะมายึดมาถือมาเอาอะไรกับมันได้นั่นเห็นไหม <laughs> ไม่ต้องมาเอาอะไรกับมันได้แล้วล่ะพอ พอแล้ว อนิจจังทุกขังอนัตตาหมื่นแสนพระพุทธเจ้าก็อนิจจังทุกขังอนัตตา หมื่นแสนพระพุทธเจ้าก็มี สมุทัยคือนี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคคือความทุกข์อริยสัจสี่เกิดขึ้นที่หัวใจทุกองค์ เออเรียกว่าทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเรียกว่าอริยสัจสี่ก็เป็นของพระพุทธเจ้าที่มาค้นพบทุกๆองค์ที่จะมาตรัสรู้ธรรมแล้วนำพาเวนสัตว์พ้นทุกข์ไปก็เรื่องเดิมแล้วเรายังจะไป อ่าพบพระศรีอานอีกอยู่หรือฮะ มันยังจะไปพบเพื่ออะไรนี่แหละคน มันเอาจิตไปต่อมันไม่เอาจิตหยุดไว้ที่ชาตินี้มันเลยไปเกิดไปแก่ไปเจ็บไปตายไปแย่งมดไปแย่งหมูไปแย่งหมาเกิดอ่าไปแย่งเปรตพวกแย่งสัตว์เดรัจฉานเขาเกิดเพราะอะไรเพราะความโง่ของเราเลยไปแย่งกันเกิดไปแย่งกันเกิดนะเห็นไหมล่ะท้องสัตว์นะหมูหมาเกิดทีสิบเอ็ดสิบสองตัวแต่ท้องคนเกิดครั้งเดียว ถ้าไม่พุกจริงๆไม่ได้ถึงสิบยี่สิบคนหรอกแต่ละท้องมันได้แค่หนึ่งหรือสองคนเท่านั้น แต่ท้องสัตว์ดูสิออกมาเท่าไหร่ปลาออกมาเท่าไหร่นั่นวิญญาณจุติเท่าไหร่ให้เห็นสิ่งนี้แล้วยังพอใจที่จะไปเกิดอยู่เหรอเออพอได้แล้วล่ะไม่ต้องพอใจหรอกที่จะไปเกิด แม้ไปแย่งกันเกิดไปอยู่เป็นไข่เป็น อะไรไม่รู้โอ้ยตายตายตายอย่างนี้นะเอาจิตออกเถอะให้เห็นตามที่หลวงพ่อพูดเถอะ พอได้แล้วนะเออไม่ต้องมาหลงอะไรแล้วนะมันไม่วิเศษวิโสขนาดไหนหรอกในโลกสมมตินี่จะใหญ่ขนาดไหนคับฟ้าขนาดไหนสุดท้ายมันก็แค่โลงนี่ แพ้โลงนะจึงขอบอกขอกล่าวไว้เพียงเท่านี้ให้คุณญาติคุณโยมได้เข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่หลวงพ่อพูดไปนี้มันเป็นอนิจจังมันเป็นทุกขังอนัตตาเอาแน่เอานอนไม่ได้แม้กระทั่งความคิดแม้กระทั่งจิตที่เรามาอาศัยนี่มันก็ไม่เที่ยงแท้มันเสื่อมมันสลายเป็นธรรมดา ดังนั้น จึงมาบอกเพียงแค่เข้าๆไว้ก่อนนะ จึงขอให้คุณญาติคุณโยมมีความสุขมีความเจริญในธาตุในขันธ์ขอให้โชคดีพ้นจาก ภัยในวัฏสงสารนี้ด้วยกันทุกท่านทุกคนเถิดขอเจริญพร